สดุดีบทที่สิบสาม คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรู ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์อีกนานเท่าใด พระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เป็นนิจหรือ พระองค์จะซ่อนพระพักตร์จากข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าพระองค์จะต้องตรึกตรองในจิต และมีความทุกโศกอยู่ในใจตลอดวันนานเท่าใด ศัตรูข้าพระองค์จะอยู่เหนือข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงพิจารณาและตอบข้าพระองค์เถิด ขอประทานความสว่างแก่ดวงตาข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะหลับอยู่ในความตาย เกรงว่าศัตรูข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าชนะเขาแล้ว เกรงว่าคู่อริข้าพระองค์จะเปรมปรี เพราะข้าพระองค์กำลังหวั่นไหว แต่ข้าพระองค์ได้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงดีต่อข้าพเจ้า สดุดีบทที่สิบสี่ การตำหนิพวกที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า ถึงหัวหน้านักร้องของดาวิด คนโง่รำพึงในใจตนว่าไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทราม ทำกิจการน่าเกลียดน่าชัง ไม่มีผู้ใดทำดี พระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลาย ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหลงเจิ่นไปหมด เสื่อมทรามเหมือนกันสิ้น ไม่มีผู้ใดทำดี ไม่มีสักคนเดียว ผู้ทำความชั่วทุกคนไม่รู้หรือ คือผู้ที่กินประชากรของเราอย่างกินอาหาร และไม่ได้ร้องทูลพระยาเวห์ เขาทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นอย่างหวาดกลัวยิ่งนัก เพราะพระเจ้าสถิตกับพวกผู้ชอบธรรม พวกเจ้าหมายจะคว่ำแผนงานของคนยากจน แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขา ขอให้การช่วยกู้อิสราเอลออกมาจากซิโยน เมื่อพระยาเวห์ทรงให้ประชากรของพระองค์กลับสู่สภาพดี ยาโคบจะเปรมปรี อิสราเอลจะยินดี สดุดีบทที่สิบห้า ผู้ใดจะอาศัยอยู่ในพระพลาของพระเจ้า เพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ใดจะอาศัยอยู่ในพระพลาของพระองค์ ผู้ใดจะอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ คือผู้ดำเนินชีวิตอย่างหาที่ติมิได้ และทำสิ่งที่ชอบธรรม และพูดความจริงจากใจของตน ผู้ไม่ใช้ลิ้นของตนในการนินทาว่าร้าย ไม่ทำชั่วต่อเพื่อน และไม่เยาะเย้ยเพื่อนบ้านของตน ในสายตาของเขา คนถ่อยเป็นผู้ที่น่าดูหมิ่นเหยียดหยาม แต่เขายกย่องผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ ถึงสาบานแล้วและต้องเสียประโยชน์เขาก็ไม่กลับคำ เขามิได้ให้คนอื่นกู้เงินโดยคิดดอกเบี้ยและไม่ยอมรับสินบนต่อสู้ผู้ไร้ความผิดผู้ทำสิ่งเหล่านี้จะไม่หวั่นไหวเป็นนิจ สดุดีบทที่สิบหก บทเพลงแห่งความวางใจในพระเจ้า มิกทามบทที่หนึ่งของดาวิด ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพิทักษ์ข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพเจ้าทูลพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายของข้าพระองค์นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีสิ่งดีใดเลย วิสุทธิชนในแผ่นดินเป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกที่ข้าพเจ้าปิติยินดี แต่ผู้ที่หันหาพระอื่นความทุกโศกของเขาก็ทวีขึ้น ข้าพเจ้าจะไม่เทเลือดเป็นเครื่องดื่มบูชาแก่พระเหล่านั้นและริมฝีปากของข้าพเจ้าก็จะไม่ออกนามพระเหล่านั้นเลย พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้าและทรงเป็นจอกของข้าพเจ้าพระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้เขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ร่มรื่น เออข้าพเจ้ามีมรดกที่ดีข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า เออตอนกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้าข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นใจข้าพเจ้าจึงยินดีและจิตวิญญาณก็เปรมปรีร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วย เพราะพระองค์มิได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตายหรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้นพระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ สดุดีบทที่สิบเจ็ด คำอธิษฐานขอให้พ้นจากการกดขี่ คำอธิษฐานของดาวิดข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสดับคำร้องขอความยุติธรรมขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ ขอเงี่ยพระกรรณฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ซึ่งมาจากริมฝีปากที่ไม่หลอกลวง ขอให้การชนะความของข้าพระองค์มาจากพระองค์ขอทอดพระเนตรสิ่งที่เที่ยงธรรม เมื่อพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์และเสด็จเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ในเวลากลางคืน เมื่อทรงทดสอบข้าพระองค์แล้วพระองค์จะไม่ทรงพบความอธรรมในข้าพระองค์เลย ปากของข้าพระองค์ก็มิได้ละเมิดในเรื่องกิจการของมนุษย์ โดยอาศัยพระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระองค์ข้าพระองค์ได้เลี่ยงพ้นทางของคนโหดร้ายย่างเท้าของข้าพระองค์แนบสนิทกับวิถีของพระองค์เท้าของข้าพระองค์มิได้พลาดข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์เพราะพระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์ ขอเอียงพระกรรณฟังถ้อยคำของข้าพระองค์เถิด ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างอัศจรรย์เถิดข้าแต่พระองค์ผู้ทรงช่วยบรรดาผู้ลี้ภัยให้พ้นจากผู้ที่ลุกขึ้นสู้พวกเขาโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ดังแก้วตา ขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ร่มปีกของพระองค์ให้พ้นจากคนอธรรมผู้ล้างผลาญข้าพระองค์ และจากศัตรูอำมหิตที่ล้อมข้าพระองค์ไว้ ใจของเขาไร้ความสงสารปากของเขาพูดจายโส เขาสะกดรอยข้าพระองค์เดี๋ยวนี้ได้ล้อมข้าพระองค์ไว้เขาจ้องจะเหวี่ยงข้าพระองค์ลงดิน เขาเป็นดุจสิงห์ที่กระหายอยากจะกัดฉีกเหมือนดังสิงห์หนุ่มที่ซุ่มดักทำร้ายอยู่ในที่ซ่อน ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นปะทะเขาและคว่ำเขาลง ขอทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์ให้พ้นจากคนอธรรมด้วยดาบของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมนุษย์โดยพระหัตถ์ของพระองค์ คือพ้นจากมนุษย์ผู้ซึ่งส่วนแบ่งของชีวิตอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงรักได้อิ่มท้องลูกหลานของพวกเขาก็อิ่มเอมและทิ้งความมั่งคั่งไว้แก่ลูกอ่อนของตน ส่วนข้าพระองค์นั้นจะเฝ้าดูพระพักตร์ของพระองค์ในความชอบธรรมเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะอิ่มเอมใจด้วยพระลักษณะของพระองค์ สดุดีบทที่สิบแปด บทเพลงขอบพระคุณพระเจ้าเนื่องด้วยชัยชนะ ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิดผู้รับใช้ของพระยาเวห์ซึ่งถวายถ้อยคำของบทเพลงนี้แก่พระยาเวห์ในวันที่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากเงื้อมมือศัตรูทั้งหลายของท่าน และจากเงื้อมพระหัตถ์ของซาอูล ดาวิดทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัย ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอด เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้าข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรู บ่วงมรณาล้อมข้าพเจ้าไว้ กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพเจ้า สายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราชอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าเมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลงรากฐานของภูเขาก็หวั่นไหวด้วยและสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กริ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟนั้น พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วยและเสด็จลงมา ความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงเครูบตนหนึ่งแล้วทรงเหาะไป พระองค์เสด็จไปอย่างรวดเร็วโดยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ไว้ ให้เมฆมืดที่อุ้มน้ำเป็นปรำของพระองค์ มีลูกเห็บและถ่านเพลิงแตกออกมาทะลุเมฆ จากความสว่างสุขใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงคำรนครืนครั่นในฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงเป็นลูกเห็บและถ่านเพลิงพระองค์ทรงแผลงศร ทำให้พวกเขากระจัดกระจาย พระองค์ทรงพุ่งสายฟ้าออกไป ทำให้พวกเขาแตกหนี แล้วก้นทะเลก็ปรากฏ อีกทั้งรากฐานของพิภพก็เผยโฉม เมื่อพระองค์ทรงกำราบมันข้าแต่พระยาเวห์ ด้วยลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูงทรงจับข้าพเจ้าทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลาย พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูเข้มแข็งและจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า เพราะพวกเขาแข็งแรงกว่าข้าพเจ้ายิ่งนัก พวกเขาปะทะข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติแต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่ และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้าพระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าพระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมรรคาของพระยาเวห์ และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามิได้ผลักกฎเกณฑ์ของพระองค์ไปเลย ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์ และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่วเพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด ในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้น พระองค์ทรงทำให้ต่ำลง เพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้ และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมรรคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์ และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของพวกเรา คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมียและทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูงพระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงคราม แขนข้าพเจ้าจึงโก่งคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ และการถ่อมพระองค์ลง ก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์ เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ข้าพระองค์ไล่ตามพวกศัตรูของข้าพระองค์ทัน และไม่หันกลับจนกว่าพวกเขาจะถูกผลาญเสียสิ้น ข้าพระองค์ได้แทงพวกเขาทะลุ เขาจึงไม่สามารถลุกขึ้นอีก เขาล้มลงที่ใต้เท้าของข้าพระองค์ เพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงคราม พระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบ พระองค์ทรงทำให้บรรดาศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์ และบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ทำลายเสียสิ้น พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วยให้รอดได้ เขาร้องทูลพระยาเวห์ แต่พระองค์มิได้ทรงตอบเขา ข้าพระองค์จึงทุบเขาแหลกละเอียดอย่างผงคลีต่อหน้าลม ข้าพระองค์จึงโยนเขาออกไปเหมือนโคลนตามถนน พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการทะเลาะวิวาทกับประชาชน และทรงตั้งข้าพระองค์เป็นหัวหน้าของบรรดาประชาชาติ ชนชาติที่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้จัก ก็ได้ปรนนิบัติข้าพระองค์ พอพวกเขาได้ยินถึงข้าพระองค์ เขาก็เชื่อฟัง คนต่างด้าวได้มาหมอบราบต่อข้าพระองค์ คนต่างด้าวนั้นเสียขวัญ และตัวสั่นออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และพระศิลาของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญ พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่ยกย่อง คือพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพระองค์ และทรงปราบปรามชนชาติทั้งหลายให้อยู่ภายใต้อำนาจของข้าพระองค์ ผู้ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากศัตรู แน่ทีเดียว พระองค์ทรงยกข้าพระองค์ขึ้น เหนือบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากคนโหดร้าย เพราะฉะนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จึงยกย่องพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์ และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้น คือดาวิด และพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ